สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มยอดไลค์โพสต์อิโมจิของ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อนๆก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะและสำหรับใครที่ดูคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยนะผมก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เช่นกันนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมแล้วก็กดสมัครใช้งานกันได้เลย หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้มาได้เลยเอาสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี่นะตรงกลางหน้าจอนะผมจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนๆเลือกเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะเดี๋ยวให้เพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook นะครับผมเลื่อนลงมาผมเพื่อนๆจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปก็มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์เพิ่มอีโมจิเพิ่มแชร์เพิ่มผู้ติดตามอะไรต่างๆนะผมเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นไปนะผมจะอยู่อันแรกนะครับจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจิตรงนี้นะครับในส่วนของบริการนะเลือกบริการอีโมจิที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะผมเอาเป็นอีโมจิฮาแล้วกันนะครับ ใส่ลิงก์โพสต์ลิงก์อ่าโพสต์ลิงก์วิดีโอของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมเป็นลิงก์นี้นะผมก็สำคัญนะผมอย่าลืมปรับโพสต์ของเพื่อนๆนะครับเป็นสาธารณะด้วยนะครับคัดลอกมาได้เลยนะหรือว่าใครที่ใช้มือถือผมกดแชร์ตรงนี้นะผมแล้วก็คัดลอกลิงก์ได้เลยนะวางลิงก์นะครับใส่ยอดต้องการยอดอ่าอีโมจิที่เพื่อนๆต้องการนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับระหว่างที่รอนะผมต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกัน ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆของเราที่เคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นะผมเป็นออเดอร์ล่าสุดของเรานะครับซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์ด้านล่างนะผมเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับผมในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมสามารถมาที่เมนูนี้ได้เลย ก็พิมพ์ตรงเว็บไซต์เลยก็ได้นะผมจะติดต่อผ่านนี้ก็ได้นะหรือว่าจะแอดไลน์นะผมขวาบนก็ปุ่มไลน์คลิกเข้าไปก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะผมก็สแกนแล้วก็แอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ อันในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผม เพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ในส่วนของซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนๆใช้จ่าย เอ่อเว็บไซต์นะผมใช้จ่ายในเว็บไซต์เนาะครบห้าร้อยบาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนกันได้ฟรีๆเลยนะผมก็มากถึงสี่ร้อยเรื่องกันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายอด อ่า อิโมจิเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวเรากด refresh สักหนึ่งทีนะ อ่ะยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเอ่อ ปกติเว็บไซต์เขาจะรันตามคิวให้กับเรานะผมก็รอไม่นานมากนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ อ่ายอดอิโมจิของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อิโมจิของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม รอไม่นานมากนะผมก็รอไม่ถึงสามนาทีเลยนะครับถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผม ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดไลค์โพสต์อิโมจิยอดอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมนอกจาก Facebook นะผมที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผมยังมี YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมเพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้เงินใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ